สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีปิดการอัปเดต Windows นะครับ จะทำยังไงไปดูกันเลย อันดับแรกครับไปที่ Control Panel ครับผม แล้วก็ไปที่ Administrative Tools อ่ะโอเค ไปเลือกตรงข้อ Service ครับ โอเค ผมจะไปเรื่อยๆนะ ไม่เร็วไม่ช้า โอเคครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมา ไปดูคำว่า Windows Update ปึ๊ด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 อยู่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวมาคลิกเข้าไปเลยปั๊บ จากนั้นตรง Status Type เลือกให้เป็น Disable โอเค จากนั้น stop ไปเลย ไม่ต้องให้อัปเดต จากนั้นคลิก apply ครับ ก็คลิกตรงโอเค ตรง Windows Update ก็จะเป็นขึ้น Enable the detection ลองคลิกเข้าไปดูอ่ะมันก็จะปิดอัปเดตครับ ง่ายๆ โอเค โอเคครับ จบแล้ว ไม่มีอะไรมากมาย ปิด Windows Update สำหรับคนที่ไม่ใช่ Windows แท้เนาะของผมก็ไม่ใช่เหมือนกัน โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ